นี่ฮะ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู beyblade ที่มีชื่อว่า Storm Pegasus แล้วก็ Lightning L-Drago เบย์แห่งแสงสว่างกับเบย์แห่งความมืด ถ้าทั้งสองมาเจอกันเนี่ยบอกเลยว่า ตูมระเบิด ในตอนจบเราก็เห็นกันแล้วนะครับผมว่าเบย์สองเนี่ยถ้ามาสู้กันมันดุเดือดจริงๆอ่ะ เป็นคู่ต่อสู้ที่เมามันที่สุดแล้วนะในภาคแรก โอเค ให้ดูดีไซน์ฮะนี่คือดีไซน์ของ Storm Pegasus เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยมันปีกใช่ไหมปีกเปกาซัสอ่ะปีกม้าเปกาซัส ไม่ธรรมดาจริง ดีไซน์เรียบง่ายนะ อันนี้เป็นของเกมไม่ต้องตกใจว่าทำไมตูด driver มันแปลกๆนะ <laughs> นี่ Lightning L-Drago ว้าว เท่มาเลยท่านผู้ชม ว้าว โอ้เย่โอ้ไม่ใช่ละ <laughs> ประมาณนี้นะฮะ โอเคไป เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าไม่ต้องเสียเวลา let's go <laughs> ฮากาเนะกิงกะ แกต้องแพ้แน่ Go shoot ไม่จริง ไปเลยเพกาซัส วู้ ว้าไปเลยเอลราโก ย่า นัว เป็นไง เอลราโกชนะแล้วอ่ะ Three two one go shoot Three two one go shoot ว้าว พลังโหดมากฮะกระเด็นเลย Three two one go shoot ไปเลยเพกาซัส นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ไม่นะเพกาซัสอดทนไว้เพกาซัสอย่า yes จริงๆอ่ะผมว่าเพกาซัสอ่ะมันควรแพ้แล้วเว้ย แต่ด้วย ความที่ผมเนี่ยมีจิตวิญญาณของ blader ไง ผมสู้สุดชีวิตสู้ด้วยใจ รวมเป็นหนึ่งกับเบเบดก็เลยชนะนะเมื่อกี้ ไม่จริง ฉันเนี่ยแข็งแกร่งกว่ากิงกะนะ แข็งแกร่งกว่าเพกาซัสด้วย ดูไว้ด้วยข้าเป็นใครอ่ะ ไม่จริง ฉันน่ะคือตัวเอกแกต้องตายแล้ว ไม่ วันนี้ฉันจะมาล้างแค้น ในอนิเมะฉันแพ้ใช่ไหม แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยฉันจะชนะให้ดูเลย สัตว์เพกาซัส เอลราโก เล่นมันลูกย่อ อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ ฉันบอกแล้วฉันแข็งแกร่ง Three two one go shoot ไปเลยเพกาซัส จ้า โอ๊ยเอลโกเอลโกโดนแล้ว โอ๊ยอ้ออ้ออ้าเออ นี่มันอะไรกันเนี่ย จุดเดี๋ยวนี้เออ เออริวกาโดนเอลราโก้ควบคุมแล้วโอ๊ยหยุดเดี๋ยวนี้เอลราโก้แกอย่ามาคุมฉันนะอย่ามาคุมฉันนะอ้า ว้า ไม่นะริวกะนะเป็นอะไรเนี่ย หุบปากฉันไม่ใช่ริวกะมาสู้กัน โอ้ไม่นะน่ากลัวจริง Three two one go shoot ไปเลยเพกาซัส ฮ่าฮ่า Go shoot เพกาซัสอย่ายอมแพ้นะไปเลย ย่อ ย่า หากันให้กินกาแกนะแก ย่า three two one go shoot ว้า เอาเหี้ยแรง <laughs> โอ้ยเจ็บไอสัตว์แรงเกิน ออกสนามเลย ระวังด้วยท่านผู้ชมนะถ้าหมุนแรงๆอ่ะไอตุงเหล็กๆมันจะบาดมือเว้ยไอ้เหี้ยเจ็บว่ะ หากันให้กินกาแกนะแก three two one go shoot เพกาซัสอย่ายอมแพ้มันนะ ฮ่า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  ริวกะฉันจะช่วยนายกลับมาให้ได้ฉันจะต่อสู้เพื่อช่วยเหลือไม่ใช่ต่อสู้เพื่อล้างแค้น ไปเลยเพกาซัส เปล่าประโยชน์อ้า อ้า ฉันบอกแล้วพลังมิตรภาพของแกนะมันทำอะไรไม่ได้หรอกถึงแกจะช่วยเหลือก็เถอะ ไปเลยเพกาซัส ว้า ท่าไม้ตายมืด ดราก้อน เอ็มเพลเลอร์อีเพชั่นโจ โจ กับ จ้า แกกาเกินไปว่ะกิ้งกาโอ้ยเอราโก้มาจริงว่ะเขามาล้างแค้นกิ้งกาฮะ เบ่งความแค้นนี่มันไม่ธรรมดาจริง มาครับคราวนี้ใครได้สามคะแนนก่อนคือชนะเลยนะเมื่อกี้มัวแต่เล่นอยู่ว่าติดเล่นไปหน่อยมาใครจะเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดมาดูกัน three two one go shoot Go shoot ไปเลย Let's go มันมันเหลือเกินอ่ะ เออ โอ้ตูตูตู อะไรตูตูวะ <laughs> ตุ้มตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม เมื่อกี้แรงระเบิดนะเห็นไหมไอเสียงไอแสงแวบๆนั่นคือแรงระเบิดนะโอ้ย ได้เลยฮะเพกาซัสได้หนึ่งคะแนน Let's go ไปเลยเพกาซัส เอราโก้นายก็ไปเลย Let's go เสมอไหมมาดูกัน อย่าปล่อยพลังทั้งคู่เลยใส่พลังเต็มที่ทั้งคู่เออเออตู้ตู้ ตู้ <laughs> ปัญญาอ่อนขึ้นทุกวัน เฮ้ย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  อย่า เย้เพกาซัสได้สองคะแนนละไม่นะเอราโก้นายจะแพ้แล้วเหรอนายจะแพ้แสงสว่างอะเพื่อน ไม่ฉันก็ไม่แพ้หรอกรอดู คราวนี้ฉันต้องชนะให้ได้ โอ้ พลังมังกร โอ้คราวนี้แหละไปเลยเอราโก้ถ้าไม่ตายมังกรมืด เอราโก้ สังเกตดูว่าเอลดราโก้เนี่ยเขาไม่ยอมแพ้ไงเขารู้ว่าตานี้ถ้าเขาแพ้คือจบเลย ว้าแค้นเหลือเกิน แค้น ฮากาเนะกิงกา ไปเลยเอลราโก้ถ้าไม่ตายมืด ย่า ไปเลยถ้าไม่ตายมืด อุ้ย โคตรแรงอ่ะ บ้าไปแล้ว ฉันบอกแล้วว่าฉันจะไม่แพ้ ฮากาเนะกิงกา ฉันมาที่นี่เพื่อล้างแค้น อ้า Let's go เฮ้ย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  อย่ามาชนตรงนี้เดี๋ยวถูกมือถือ ไปเลย Let's go โอ้ยพลังความแค้นมันโหดจริงฮะแต่ว่า ไปเลย เพกาซัสไม่ฮ่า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  สองเท่ากันแล้วฮะ ไม่ว่าอย่างไงฉันก็ต้องชนะให้ได้ เพกาซัส ฮ่าฮ่าฮ่าฉันบอกเลยฉันชนะเป็นไง ไม่จริง ฉันยังหมุนได้อยู่เฮ้ยขี้โกงนี่ขี้โกง ไม่ขี้โกง น่า <laughs> เฮ้ยไอ้ขี้โกง เออ โอ้เย่พระเอกชนะแล้วเฮียอะไรเนี่ยขี้โกง
宇宙を回ってるか俺とお前のデフの絆で。